สองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ QC Dark Noise กันนะครับ อ่าเราต้องมาลงทะเบียนก่อน ก่อนอื่นเราก็ต้องทำการลงทะเบียนชื่อก่อนเนาะ เราก็มาเลือก QC Dark Noise นะครับ เลือกให้เป็น ซี อาร์ เลือกใส่หมายเลข plate หมายเลข plate ตรงนี้นะครับ ห้าห้าห้าเก้าเจ็ด สี่ศูนย์หนึ่ง ตรงนี้จะเป็นตัว QC นะครับ ว่าเห็นค่า อี ไอ นี้ไหมฮะ ถ้าเป็นเครื่อง Fuji ค่า อี ไอ จะเป็น หก อันนี้คือเป็น base ที่เราจะใช้ดูนะครับ อี ไอ หก อันนี้เราจะทำการเฉย ใส่เลข ไอ พี แผ่นเดิมนะครับ ห้าห้าห้าเก้าเจ็ดสี่ศูนย์หนึ่ง กินพื้นที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดของแผ่นนะครับ อ่าเหมือนถ่าย X-ray chest นะครับ นี่คือเทคนิคที่ใช้ถ่าย X-ray chest ท่านอนเนาะ อันนี้คือภาพที่เราได้การจากจากการ read นะครับ ปรับให้เป็น full full region เนาะ อ่าโอเค เห็นไหมครับ ที่เราเปิดไว้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือส่วนที่เรา exposure นี่คือส่วนที่ไม่โดนรังสี เดี๋ยวเราจะทำการนำแผ่น ไปอีทำการ erase อีกรอบหนึ่งเพื่อดูว่า มีสัญญาณ dark noise หรือเปล่า นะครับ เหมือนเดิมใส่แผ่นเลข ไอ พี เดิมของเราแผ่นเดิมนี้ ห้าห้าห้าเก้าเจ็ดสี่ศูนย์หนึ่ง อ่านี่คือภาพที่ได้จากการ erase อันสุดท้ายนะครับ สังเกตดูค่า อี ไอ อี ไอ เท่ากับ หก เหมือน baseline ตัวแรกนะครับ ตัวแรกนี่คือ baseline ค่า อี ไอ คือ หก อันนี้คือคืออันที่สาม exposure แล้วเราก็ทำการ erase อีกรอบหนึ่ง ถ้า exposure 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 จะเห็นใช่ไหมครับว่ามีขอบอยู่ เราจะดูว่ามันลบทั้งหมดจริงหรือเปล่า นี่อันที่สาม ที่ดูสัญญาณ dark noise อี ไอ เท่ากับ หก เห็นไหมครับ ดูด้วยตาเปล่า ดูด้วยตาเปล่า จะไม่มีร่องรอยเหลืออยู่นะครับ ถือว่าผ่าน